ต้องซื้อไปให้ครบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับน้องจอยสาวลาวข้อเก้าซึ่งทางหลังก็คือ แพนด้าสบายดีแพนด้า
สบายดี
สบายดี มื้อนี้มายามค่ำๆเนาะอะนะ ในโทรศัพท์เอื้อยไปไส
บ่ใจเจ้าแล้ว
มายาม ค่ำๆเนาะทุกคนบ่ได้ไปไสมื้อนี้น้องจอยเรียนหนังสือ เรียนหนังสือทั้งวันเลยจ้าเอ้า ไปไว้ไสล่ะบัดนี้
ไล่มาไล่ออกมาประตูนดีนะลูกเด้อ
แล้ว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 
แล้วหมดแล้ว
อันนะไม่แลกกันแล้วแล้วบ่ลูก
แล้วแหละ
เอ้าโทรศัพท์เอื้อยเครื่องน่ะไปไสล่ะ
เจ้าไปฟ้าใส่
แนมหาซอยเอื้อยดูเอื้อยได้ยินเสียงมันอยู่ตึ้งเมื่อกี้
อืม
ฮอดบ่เห็นซ้ำเนาะทุกคน โทรศัพท์เครื่องเดียวก็หายากหาซาแท้ <laughs> โทรศัพท์เครื่องเดียวก็หายากหาซาแท้ล่ะอ้าว แนมมึงดูแถวนี้ แถวนี้เห็นบ่ ทางทางหลังพี่เด้ทางหลัง คือผมมีทางหลังคอมเหมือนกัน เห็นบ่ นี่แถวนี้มันดังอยู่ใช่
นี่เด็ด
เอามาเอือดู
ตะลังตะลังตังลัง
เอามา thank you อันนั้นเปิดมาก็มาหาโทรศัพท์ให้พี่น้องเบิ่ง
ลัง
<laughs> อันนั้นเนาะมื้อนี้น้องจอยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะบ่ได้ไปนอกหั้นนะทุกคนต้องขอโทษนำ หลายๆมื้อนี้น้องจอยจะมาถ่ายคลิปอยู่เฮือนคือเก่า ก็พอดีมื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งอากาศดีโอกาสดีเนาะ ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง อันนะ มื้อนี้น้องจอยจะมาเว้าเรื่องให้ฟัง แล้วก็ มีหลายคนสงสัยเนาะมือก็บ่งามหรอกมือไปหาแมงแคง
มันตั้งบ่ได้
มือไปหาแมงแคงบ่อยากงามปานใด นะ พิมพ์บทไปพร้อมนะทุกคนเพื่อบ่ให้มันเสียเวลาการเรียน <laughs> ก็คืออันนะ มีคนถามมาเนาะว่า น้องจอยน้องจอยเรียนสายหยังเนาะ น้องจอยเรียนเรียนเรียนสายหยังก็คือเรียนสายอะไรคณะอะไรประมาณนี้นะทุกคน มื้อนี้น้องจอยก็เลยจะมาตอบเนาะ <coughs> ว่าน้องจอยเรียนอีหยัง เพิ่นก็ถามแหละเรียนครูเรียนอีหยังเรียนแพทย์เรียนหมอเรียนอีหยังหั้นนะไปประมาณนั้น เดี๋ยวน้องจอยจะมาตอบเนาะ ก็คือน้องจอยบ่ได้เรียนครูเนาะทุกคนแล้วก็บ่ได้เรียนแพทย์เพราะว่าบ่ได้เรียนพยาบาลบ่ได้เรียนหมอเพราะว่าแพงเนาะเราบ่มีเงินเรียน แพงแฮงเนาะค่าเทอมมัน <laughs> อันน่ะ น้องจอยเรียนกฎหมายอาญาเนาะทุกคน น้องจอยเรียนอาญากฎหมายอาญา ปีที่สามแล้วทุกคน อันนั้นปีหน้าก็จบเนาะ ปีหน้าน้องจอยก็ปีสี่แล้ว ปีหน้าน้องจอยก็ปีสี่ก็จบแล้วเด้ทุกคน ปีหน้าคือจบแล้ว ปีหน้าก็คือเตรียมตัวล่ะ เตรียมตัวจบแล้วเนาะ <laughs> ก็คือน้องจอยเรียนกฎหมายอาญาเรียนอยู่ที่ปีสองแล้วเด้อทุกคน ปีนี้นะ โอ้ย ปีสามแล้วเนาะ เว้าผิด สำหรับเรียนกฎหมายอาญาอยู่ที่น้องจอยเนาะ ก็คือเรียนอยู่คณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์เนาะ สำหรับน้องจอยแม่นเรียนอยู่ที่คณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งชาติเนาะ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เด้อ น้องจอยเรียนอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ แต่คนพื้นฐานน้องจอยแม่นคนสะหวันนะเขตเนาะทุกคน บ่แม่นคนนครหลวงเด้อ ก็มีหลายคนถามว่า เอ้า น้องจอยคือว่าแบบนี้ ก็คนสะหวันนะเขตเนาะ บ่แม่นคนนครหลวง อาจจะเว้าแบบนี้บ่ <laughs> น้องจอยไปเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งพู้นแหละ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ อยู่ที่คณะน้องจอยกะ คณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ของน้องจอยก็จะมีวิชากฎหมายอาญาเนาะ กฎหมายแพ่ง กฎหมายปกครอง กฎหมายธุรกิจ หรือว่าธุรกิจเนาะ ถ้าเป็นภาษาลาว และก็กฎหมายพัวพันสากล ก็คือเกี่ยวกับการทูตเนาะ ถ้าเป็นพัวพันสากล ธุรกิจก็น่าจะเกี่ยวกับธุรกิจ อาญาก็เกี่ยวกับโทษ แพ่งก็เกี่ยวกับอิหยังเกาะ ทรัพย์สินเนาะ มูลมรดกอิหยังต่างๆ ถ้ารัฐศาสตร์ก็คือปกครองกับกฎหมายการปกครองก็เกี่ยวกับการบริหารบ้านเมืองอิหยังประมาณนั้นแหละทุกคน ก็มีประมาณนั้นแหละ แต่น้องจอยเรียนสายอาญาเนาะ บ่ได้เรียนสายแพ่งเนาะทุกคน เรียนสายอาญาบ่ได้เรียนสายแพ่ง สำหรับค่าเทอมน้องจอยเนาะ แม่นเรียนอยู่ที่กฎหมายทางประเทศลาวเนาะ มันอิงตามหน่วยกิตเนาะทุกคน หน่วยกิตละ สามสิบห้าพัน กีบเด้อ ก็คือปีหนึ่งแม่นเจ้าเรียนอยู่จักหน่วยกิต ปีสองเจ้าเรียนอยู่จักหน่วยกิต ปีสามเจ้าเรียนอยู่จักหน่วยกิต แม่นเอาบวกจำนวนขึ้นเข้าไปเนาะ แล้วก็จะมีค่าลงทะเบียน ค่า ค่าอิหยังอีกเนาะ น้องจอยก็ลืมซะ มีค่าลงทะเบียน ค่าเรียน แล้วก็ค่าประกันสังคมอิหยังต่างๆอยู่ในหั้นแหละ น้องจอยเสียปีหนึ่งแม่นล้านสี่เนาะ ปีสองแม่นล้านหก ปีสามแม่นสองล้านกว่าเนาะทุกคน ค่าเทอมกระโดดแฮง <laughs> อันน่ะ ปีสามแม่นสองล้านกว่า ปีสี่ยังบ่รู้ว่าสิเท่าใด ก็รอๆพังไปเนาะ รอๆพังไปพี่น้อง น้องจอยก็ไปเรียนอยู่เวียงจันทน์ก็โดนแล้วเนาะทุกคนก็สามปีหั้นแหละก็คือเป็นการไปเวียงจันทน์ครั้งแรกเดะบ่แม่นว่าหาน้องจอยหากลับไปเนาะก็คือเป็นการไปเวียงจันทน์ครั้งแรกในชีวิตบ่เคยไปจักเทื่อ <laughs> ก็คือน้องจอยก็บ่เคยไปหั้นแหละตั้งแต่เกิดมาหั้นน่ะเคยไปแต่ทางฝั่งไทยเนาะทุกคนตอนยังน้อยก็ประเทศลาวนี่บ่ได้ไปของพนักงานก็มีคนหลายคนหั้นแหละว่าน้องจอยเรียนสายอะไรเนาะอยู่ที่ปีไหนคนเพิ่นเป็นคนไทยเนาะถามก็คือก็คือเพิ่นก็ยังถามว่าน้องจอยเรียนอยู่ไสก็คือเรียนอยู่นครหลวงแล้วเพิ่นก็ยังมีคำถามอีกก็คือถ้าน้องจอยจบป.ตรีแล้วอยู่ทางฝั่งลาวเนาะแล้วว่าอยากถามน้องจอยว่าอยากไปฝั่งไทยบ่หั้นน่ะอยากไปเรียนต่ออีกบ่คือที่จริงมันก็อยากไปเนาะทุกคนอยู่ที่ฝั่งไทยก็คืออยากไปเรียนต่ออยู่ปริญญาโทเนาะถ้าน้องจอยไปอยู่พุ่นแต่มันก็ต้องมาอิงตามแบบอ่ากำลังทรัพย์เราแหน่ <laughs> แล้วก็ภาษาเนาะมันอาจจะยากแหน่เราเรียนภาษาลาวไปเป็นภาษาไทยแล้วเราเรียนกฎหมายลาวก็ไปเป็นกฎหมายไทยมันก็มีอยู่ดอกทุกคนเพราะว่าอาจารย์น้องจอยส่วนหลายก็จบมาแต่ไทยก็หลายเนาะที่เพิ่นสอนน้องจอยอยู่ที่คณะในปัจจุบันก็หลายเนาะก็บ่ว่ามีแต่จบมาแต่ลาวโดยเฉพาะเพิ่นก็จบมาแต่ไทยแต่ญี่ปุ่นแต่รัสเซียแต่อิหยังต่างๆเนาะเพิ่นก็ล้วนแต่จบกฎหมายต่างประเทศมานำเป็นอาสาวิชาเฉพาะเนาะบ่ได้หมายความว่าคือจะจบปริญญาตรีอย่างเดียวเพราะว่าอาจารย์ที่สอนน้องจอยก็คือมีแต่ปริญญาโทขึ้นเนาะอยู่ที่คณะของน้องจอยอยู่ที่นิติศาสตร์เนาะทุกคนก็คือมีแต่อาจารย์ที่จบปริญญาโทแต่จบมาแต่ไทยก็หลายนะทุกคนจบมาแต่ไทยก็หลายจบอยู่ลาวก็หลายจบอยู่ไทยนี่ก็บ่ได้น้อยได้จบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอีกก็มีหลายๆถ้าน้องจอยอยากไปน้องจอยก็อยากไปอยู่นะทุกคนก็วิทยาลัยในพันก็ต้องเป็นวิทยาลัยหลายๆน้องจอยคิดว่าอยู่ที่แต่น้องจอยบ่ได้ศึกษาเนาะเว้าพื้นแล้วก็บ่ได้ศึกษาเรื่องว่ามหาวิทยาลัยอยู่ไทยนี่วิทยาลัยใดที่เพิ่นเรียนเกี่ยวกับกฎหมายหั้นนะก็บ่ได้ศึกษาเลยเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าค่าเทอมปริญญาโทมันก็ต้องแพงหั้นนะป.โทนะทุกคนมันก็ต้องแพงกว่าป.ตรีอยู่แล้วหั้นนะก็เลยแบบเออก็เลยบ่ได้ค่อยศึกษาก็เลยคิดว่าไว้แต่จบปีสี่เราหาเงินได้ก่อนหั้นนะ <sighs> บ่บ้าก็หิวนอนเนาะเราหาเงินได้ก่อนแล้วเราค่อยไปเรียนก็น่าจะดีกว่าหั้นนะก็น่าจะดีกว่าเกี่ยวกับอิหยังแบบเราให้พ่อแม่ส่งอีกครั้งหั้นนะน้องจอยก็ในใจก็อยากหาเงินส่งตัวเองแหละเนาะแต่อยู่ลาวมันคือบ่มีอาชีพเนาะก็หลายคนที่อาจจะรู้ว่าบ้านน้องจอยเป็นประเทศที่แบบอันน่ะเฮ็ดงานยากเนาะแล้วก็ค่าครองชีพสูงแต่รายได้ต่ำเนาะทุกคนก็ประมาณนั้นแหละ สรุปเสียง่ายๆสั้นๆก็คือน้องจอยเรียนกฎหมายเนาะทุกคนกฎหมายก็เป็นกฎหมายสายอาญาเนาะบ่แม่นสายแพ่งบ่แม่นสายปกครองบ่แม่นสายธุรกิจเนาะแล้วก็บ่แม่นสายอันน่ะสากลเนาะน้องจอยเรียนอาญาเนาะ แล้วก็เรียนอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะทุกคนตอนนี้ก็ปีสามแล้วปีหน้าก็คือจบถ้าน้องจอยจบป.ตรีอยู่ลาวแล้วอยากไปต่ออยู่ไทยบ่ก็อยากไปเนาะแต่ก็ต้องอิงตามสภาพสถานการณ์อิหยังความเอื้ออำนวยของเราเนาะว่าเราสิสามารถไปต่ออยู่ฝั่งนั้นบ่บ่ถ้าเรื่องไปมันน่าจะไปได้เนาะทุกคนแต่มันก็อิงตามกำลังทรัพย์ของเราหั้นนะแต่น้องจอยก็มีหลายอย่างแหละคิดว่าจบมาก็อยากหาเฮ็ดเวียกก่อนหั้นนะเรามีเงินเราได้แบบอาชีพแล้วได้เงินเดือนแล้วเราค่อยอยากไปต่อแล้วก็ไปเพิ่มความรู้ให้ตัวเองหั้นนะคิดว่าน่าจะดีกว่าที่เราจบแล้วเราไปต่อเลยแล้วเราบ่มีประสบการณ์หั้นนะน้องจอยคิดว่าอยากได้ลองเฮ็ดเวียกเบิ่งก่อนแล้วค่อยไปต่อหั้นนะก็รอลุ้นกันต่อไปเนาะ หรือว่าจบมาแล้วไปเฮ็ดแบบอืมอิหยังหลายๆอย่างเนาะทุกคนเราก็บ่อยากว่าเนาะก็มีแต่แล้วแต่อนาคตเนาะ <laughs> เพราะว่าก็อยากไปหลายๆบ่อนนั่นแหละเว้าเรื่องเรียนน้องจอยก็อยากเรียนแหละอยากเรียนไปเรื่อยๆอยากเรียนไปจนแบบเออจนแก่จนเฒ่าพู้นแหละน้องจอยก็เชื่อว่าการเรียนมันก็บ่มีมื้อสิ้นสุดเนาะเราสามารถเรียนได้บ่ว่าจะอยู่ในวัยใดก็ตามบ่ว่าจะเป็นวัยเด็กน้อยวัยหนุ่มวัยมหาชนวัยแก่วัยแก่บ่ <laughs> บ่แม่นอยู่ในระยะวัยทองซะเนาะเว้าม่วนๆบ่แม่นวัยแก่เนาะทุกคนหรือว่าอยู่ในเป็นผู้สูงอายุก็อยากเรียนเรียนเรื่อยๆไปหั้นนะก็คือบ่อยากหยุดดอกพี่น้องเรื่องเรียนหนังสือนี่เนาะคือถ้าได้เรียนแล้วก็อยากเรียนไปๆหั้นนะถ้ามีโอกาสก็อยากสอดตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นตรงจุดนั้นที่เพิ่นมีการศึกษาและก็ร่ำเรียนแต่ก็อิงตามเนาะทุกคน <laughs> โอเคเนาะน้องจอยก็บ่มีหยังสิลมนำแล้วแหละก็มีแต่ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์หรือว่ากด Subscribe หรือว่าเบิ่งคลิปน้องจอยก็อย่าว่าพาเบื่อกันเนาะทุกคนช่วงนี้เรียนหนังสืออีหลีก็คือพิมพ์บทขนาดจนบ่ได้ไปทางใดเลยก็เลยต้องแบบเออมาเว้ากันลมกันเอาแบบนี้เอาก็ได้เนาะก็บ่เบื่อน้องจอยเด้อทุกคนน้องจอยก็สิพยายามออกไปถ่ายคลิป <laughs> ถ้าได้ไปนอกเนาะถ้ามื้อใดไปนอกเราก็สิได้คลิปนอกเนาะทุกคนถ้ามื้อใดบ่ได้ไปนอกก็เราก็อยู่กันแบบนี้แหละเนาะทุกคนก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่มีให้น้องจอยสำหรับคลิปนี้แล้วเนาะทุกคนบ๊ายบายมีแต่พ้อกันคลิปหน้า